เค
เก่ง
อยากจะบอกคุณผู้ชมนะฮะว่า
สุดยอดอยู่แล้ว
เนี่ยเนี่ย
พี่การขาเจ็บนิดหน่อย
ใช
ครับ
นะครับผมตอน่นี้สี่โพดำค่อนข้างป่วยกันหลายคน
ใช่ค่ะ
อย่างพี่การนี่ก็เตะบอลเอ็นฉีก
ใช่ นิดหน่อย
อย่างพี่โดมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะฮะ
ครับผม
พี่บัวพี่บวมน้ำเกลือนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ทุกคนนะฮะ
ปกติผอมกว่านี้ผอมกว่านี้
ว่าเขา
มีผมนะ
ทุกคนทุกคน
ช่วงนี้น้ำเกลือเยอะ
อาจจะป่วยแต่ว่าเต็มที่แน่นอนนะคะ
ใช่
ใช่
เต็มที่เพื่อทุกคนในวันนี้นะ
สำหรับวันนี้
เพื่อลูกค้า
ครับ
Shiseido ทุกคนในวันนี้นะครับผมเอาละเพลงต่อไปพร้อมหรือยัง
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
พร้อมมาก
มาก
แล้วข้างหลังเนี่ยพร้อมแล้วด้วย
อ่
เออ
เป็นสุดเซอร์ไพรส์ของเรา
า ถูกต้อง
เอ้ยบอกเลย
จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเซอร์ไพรส์ที่เราเตรียมมาให้วันนี้ด้วยนะฮะ
เต้นใครไม่ได้บอกเลย
เฮ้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 
เอาละตบมือด้วยครับ
ใครตบมือผมขอให้มีผัวยากจนนะ
ขอให้รวยด้วย ก็เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบโรแมนใจเห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย
ผมไม่ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยไม่กลัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมากลัว
วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า
อยากลองสักครั้ง
If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า
จะไม่ไปไหนผมเป็นคนอันตรายที่ทำให้ใจผม
ผมไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมจะต้องทำร้ายก็ผมเจอมาบ่อยที่เข้ามาคบแล้วก็จากไป
ผมนั้นโดนมาบ่อยแต่ผมรักคนใจร้าย
เหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจะเก็บแต่ยังไม่ไหวอยากมี
วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า
อยากลองสักครั้ง
If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า
จะไม่ไปไหน
ไปกับทุกคนครับผม
นั้นที่ทำให้ใจฉัน นั้นที่ทำให้ใจฉันมาเศร้า ผมไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมจะต้องทำร้ายครั้งเดียว
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ก็นั่นคือวันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า
อยากลองสักครั้ง
If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า
จะไม่ คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาคงมีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้งหนึ่ง
พี่แต้วครับ
ค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แก้มเป็นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร
พี่แก้มเป็นอะไร
แต้วร้องดีมากแต้วแต้วทำได้ดีมากจริง
อะไร
ทำไมทำไมเป็นอะไรทำไม
อะไรอะไร
ก็ฉันโดนไล่แล้วฉันอยู่กับแต้วอย่างเดียวแล้ว ฉันไม่อยู่กับผู้ชายสามคน
เรา เราพี่แต้วออกมาเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเราต้องให้เกียรติเขา
อะไรพี่แก้มอ่ะ
ฮะ
พี่แก้มเป็นผู้หญิงอะไร
คือคือพี่แก้มออกมาตั้งแต่แรกแล้วไงพี่แต้วเนี่ยเขาออกมาตอนหลังเราต้องเราก็ต้องแบบให้ซีนเขานิด
อ๋อ
อ่าโอเคใช่
นึง
นานทีเราได้มารวมกับสี่โพธิ์ดำขอนิดนึง
ใช่
ได้เลยเต็มที่แต้วเราก็อยากออกไปพักเหมือนกันบางที
อ่า ครับ
เอาจริงๆอ่ะรู้ว่าที่เราไล่พี่แก้มไปยืนข้างหลังเราหวังดีนะ
เพราะว่า
เพราะว่า
อ่ะพี่ลองดูยืนใกล้กันดิอ่ะ
แหมตั้งไปยืนใกล้แต้วสิ
โอ้โห
แหม
หนักกว่าอีก
อย่าพูด
ไม่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมรู้สึกดีใจมากนะครับที่มีโอกาสร้องเพลงกับพี่แต้วแล้วก็พี่แต้วเนี่ยเป็นเป็นนางในฝันของผมมานานแล้ว
ครับ
โอ้
นางในฝัน
ที่อยากจะได้มาร่วมงานด้วยเพราะว่าปลื้มเขาปลื้มเขาใน
ชอบตรงนี้
พี่แต้วทานโทษนะ
การแบบผลงานต่างๆ
ใช่
นางพูดอย่างนี้กับทุกคน
จริงเหรอ
จริงทุกคนพูดอย่างนี้
เราก็หลงดีใจ
ตั้ม
อ้าว
ไม่พูดอย่างนี้
ฟังผมพี่แต้ว
ว่า
อ่าอ่า
ถึงผมจะไม่หล่อเหมือนคนอื่น
ค่ะ
อ่า
แต่ผมก็ไม่มีคนอื่นเหมือนคนหล่อครับผม
อะไรอ่ะ
อ๋อนี่คือที่เตรียมมา
คืออะไรอ่ะคืออะไร
เออคืออะไรอ่ะ
นี่คุณพี่คนนี้บอกนี่
อันนี้ต้องอะไรอ่ะ
เออ
ต้องอะไรค่ะ
คุณพี่บอกว่าคืออะไรคืออะไร
เออ ขอ
คือผมอาจจะไม่หล่อเท่าคนอื่นไงแต่ผมก็ไม่เคยไปมีคนอื่นเหมือนคนหล่อครับผม
อ่ะ
อ๋อ
เย้
ก็คือประโยคนี้มาสองสามรอบนะ
นี่ไง
เออ
อุ้ยปรบมือจังหวะสี่จังหวะห้ามากเลยว่ะกว่าจะมา
ใจหายว่า
ใจหายว่า
ครับ
เออ
นะฮะวันนี้
ค่ะ
แต่
ดีใจ
เมื่อ
ดีใจ
มาก
กี้เป็น
ดีใจดีใจดีใจ
มาก
เอ่อ
มาก
ติดตามผลงาน
ติดตามผล
ใช่
ของเขาโดมผู้พี
งาน
ๆอู้อู้อู้
เอย สุภาพบุรุษจุฑาเทพอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เอ่อเขาก็ร้องประกอบเพลงด้วย
เล่นกับณเดชน์ผมก็ดูทุกตอนเลย
เล่นมาสิบเรื่องดูเรื่องเดียวเนาะ
หลายเรื่อง
อ๋อโอเคได้
หลายเรื่องหลายเรื่อง
โอ้
พี่แต้วพูดถึงสี่โพธิ์ดำหน่อยสิ
ไม่แต่
อ่า
อ๋ออุ๊ยชอบมาก
เออ
ครับ
ดูทุกตอนเลยโอมการ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
แก้ม
ตั้ม
ตั้มตั้ม
คุณจะรู้นะว่า
พี่แต้วดูทุกตอนเลยเหรอ
คนก็ยังไม่สนใจจำชื่อเลย
ตั้ม ล้อเล่นติดตามเป็นแฟนคลับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่พี่เขาสงสาร
ติดตามชอบมากชอบมากทุกคนแบบเป็นนักร้องที่มีคุณภาพมากต้องขอบคุณ
ครับ
Shiseido แล้วอะไรก็ตามที่ทำให้มายืนอยู่บนเวทีนี้กับสีโพธิ์ดำ
โอ
โอ้
ค่ะ
้
ยขอบคุณแต้วมาก
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
นะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
แต่พี่เต้าร้องเพลงดีมากนะ
ใช
ครับ
่
อยากฟังไหม
ไม่ไม่เอา
สดสด
พอให้มันตกไปแค่นั้นแหละ
ได้
โอเคโอเคโอเค
พอให้เสียงดนตรีกลบ
ได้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 
ไม่แต่ดีแล้วก็เราว่าแต้วเป็นอีกคนหนึ่งที่ทุกคนรักนะคะแล้วก็รวมไปถึงพวกเราเองแก้มเองก็ดีใจที่รู้จักแต้วมาก็หลายปีแล้วเหมือนกันทุก
ใช่
ใช่
คนอาจจะตกใจแก้มกับแต้วรุ่นเดียวกันไม่ต้องตกใจไม่ต้องงงค่ะเรื่องจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวจริงปะเนี่ย
จริง
ตายแล้ว
แม่ตั้ม
ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ
ชิงเล่นก่อนเลยเนาะ
ฉันต้องเล่นโอเคเข้าใจ
หลายคนคิดว่าตั้มหน้าตาเอ่ออายุมากกว่าผมหรือเปล่าจริงๆแล้ว
อุ้ย
ท่านโทษนะครับมีเขาเรียกว่าหน้าวินเทจครับผม
เออ
ใครว่าหน้าแก่เราจะเคืองมากนะฮะ
แหมไม่มี
อืม
อย่าอย่า
ยังไงก็ตามวันนี้นะคะพวกเราต้องขอขอบคุณแต้วมากๆ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุก
เดี๋ยวพี่แต้วไปพักก่อน
ขอเสียงปรบมือให้พี่แต้วอีกครั้งครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม เดี๋ยวพี่แต้วออกมาใหม่ครับผมไปส่ง
ได้
เฮ้ยพี่แก้มอยู่นี่ก่อน
นะครับ
เอ่อตรงนี้มีทางทาง
พี่บัตรทางไอ้บัตรทางบัตร
สบายค่ะ
ทาง
ปัดไว้ปัดไว้
ไม่ใช่พี่บัตรทาม
ตรงนี้ข้างนะครับเดินขึ้นนะครับ
ดิฉัน strong ในแบบดิฉัน
โอเคค่ะขอบคุณ
ก้าวซ้าย
ดิฉันทำได้ดีมากแล้วจริงๆค่ะเกิน
นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
โอ
โอ้
ย
ขอบคุณมากนะครับ
้
ไม่เคยมีแบบ
ขอบคุณนะครับ
ได้ครับได้
นี้เกิดขึ้น